วันนี้เรามีไอเดียการทำระแนงบังตาด้วยไม้สังเคราะห์ SCG เพื่อปิดบังถังน้ำเพิ่มความสวยงามให้บ้าน เราเลือกใช้ไม้ระแนง SCG ที่มีสีน้ำตาลไม้โอ๊กขนาดหน้ากว้าง 3 นิ้ว เป็นสีสำเร็จจากโรงงานไม่ต้องทาสีซ้ำ และอุปกรณ์ต่างๆ ดังนี้ เหล็กกล่อง 1x2 นิ้ว สีน้ำมันสีดำ สีทากันสนิม สีทาไม้สังเคราะห์ไฟเบอร์ซีเมนต์สีน้ำตาลโอ๊ก ตะปูเกลียวปลายสว่านขนาด 28.5 มิลลิเมตร พุกตะกั่ว สว่าน เครื่องตัดไฟฟ้า เครื่องตัดเหล็ก ใบเจียขนาด 4 นิ้ว แปรงทาสี ตลับเมตร กระดาษทราย ขั้นตอนต่อไปคือการวัดขนาดโครงเหล็กสำหรับติดตั้งระแนงบังตา จากนั้นเริ่มตัดและเชื่อมโครงเหล็กให้ได้ขนาดตามที่กำหนดไว้ เจาะผนังฝังพุก ยึดโครงเหล็กเข้ากับผนัง ตัดไม้ระแนง SCG ตามขนาดที่กำหนดไว้ ขัดบริเวณที่ถูกตัดออกด้วยกระดาษทรายให้เรียบเนียน จากนั้นนำไปยึดกับโครงเหล็กด้วยตะปูเกลียวปลายสว่าน ติดตั้งไปจนครบตามแบบที่กำหนดไว้ ปิดหัวตะปูด้วยอะคริลิกซีแลน ขัดด้วยกระดาษทราย และทาสีทาไม้สังเคราะห์ไฟเบอร์ซีเมนต์ทับหัวตะปูทั้งหมด ตกแต่งตามใจชอบด้วยกระถางไม้แขวนหรือของตกแต่ง เพียงเท่านี้ก็สามารถเปลี่ยนมุมเปล่าเป็นมุมโปรดกับไอเดียการติดตั้งระแนงบังตาด้วยไม้ระแนง SCG ครับ